สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม วันนี้แอดมินมีความเคลื่อนไหวนะ กับตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมไทยแลนด์ลีกนะครับ ทีมหญิง สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมไทยแลนด์ลีกนะครับ ประจำปีนี้ทีมหญิงนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่ง ข้อมูลจาก SMMSPORT นะครับ ตำแหน่งหัวเสาเป็น Onuma สิทธิรักษ์นะครับ จาก Diamond Food นะ แล้วก็น้องกาฟิลนะครับ อัมพาสนสุรัตน์นครนนท์นะครับ ตำแหน่งบอลเร็วในประเทศไทยยังไม่มีใครมาทดแทน pleumjit ถิ่นขาวได้นะครับ สุพรีมชลบุรีครับผม อันดับที่สองเป็นทิชกรบุญเลิศนครนนท์ครับ ส่วนเซตเตอร์นะครับต้องเป็นสุรยาพรหมล่าอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับยังไม่ลงกับสโมสรไหนเลยนะครับ รวมไปถึงนุศราต้อมคำก็ยังไม่ลงกับสโมสรไหนเลยเช่นกันครับ ตำแหน่งบีหลังนะครับเป็นมดพัทยาจวงจันทร์นะครับขอนแก่นสตาร์วีซี ส่วนลิเบโร่นะครับแน่นอนปิยนุชแป้นน้อยสุพรีมชลบุรีอีเทคครับ ตำแหน่งผู้ฝึกสอนดีเด่นไทยแลนด์ลีกสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับกิตติคุณศรีอุทวงศ์นะครับ Diamond Food วี ซี นะครับส่วน เอ็ม วี พี นะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นั่นก็คือศศิภาพรจันทวิสุทธ์นะครับ Diamond Food Fire Chef Sport Club ครับผม และนี่ก็เป็นตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งนะครับของ Thailand League สัปดาห์ที่หนึ่งครับ แล้วสัปดาห์ที่สอง สาม สี่ จะเป็นใครโปรดติดตามได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ฟังกันขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย